ชายคนหนึ่งเพิ่งพูดได้เมื่ออายุสี่ขวบ อ่านหนังสือออกตอนอายุแปดขวบ และเคยถูกไล่ออกจากโรงเรียน เขาเคยถูกอาจารย์ระบุว่าสมองช้าไม่ชอบสังคม เขาคนนั้นคืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์บิดาแห่งปรมาณู ชายคนหนึ่งเป็นนักแต่งเพลงชาวเยอรมัน แต่ได้สูญเสียความสามารถในการฟังลงไปเรื่อยๆ จนหูหนวกสนิทเมื่ออายุได้ สี่สิบหก ปี แต่ในช่วงบั้นปลายชีวิต เขาได้ประพันธ์เพลงที่ยอดเยี่ยมที่สุด เขาคนนั้นคือบีโธเฟน นักประพันธ์เพลงชื่อก้องโลก ชายคนหนึ่งเคยถูกปฏิเสธจากโรงเรียนเตรียมทหารเวสต์พอยต์ เขาลองสมัครใหม่ดูอีกครั้ง แต่ก็ถูกปฏิเสธอีก เขาลองพยายามเป็นครั้งที่สามจึงได้รับอนุญาตให้เข้าโรงเรียน เขาคนนั้นคือนายพลดักลาส แม็กอาเธอร์ ผู้พิชิตแปซิฟิกในสงครามโลกครั้งที่สอง ชายคนหนึ่งเป็นนักร้องที่เคยถูกผู้จัดการของแกรนด์โอริโอเพลไล่ออก เคยโดนดูถูกว่า แกมันไปไม่ถึงไหน แกควรกลับไปขับรถบรรทุกมากกว่า เขาคนนั้นคือเอลวิส เพสลีย์ นักร้องชื่อดังก้องโลก ชายคนหนึ่งเป็นนักกีฬาเล่นบาสเกตบอลให้กับโรงเรียนมัธยม และเคยถูกคัดออกจากทีมโรงเรียน เขาคนนั้นคือไมเคิลจอร์แดน หนึ่งในนักกีฬาบาสเกตบอลที่ทำเงินมากที่สุดในโลก ชายคนหนึ่งชอบหมกตัวอยู่กับคอมพิวเตอร์นานๆ และถูกเพื่อนมองว่าสกปรก บ้าคอมพิวเตอร์ เขาเคยเสนอขายซอฟต์แวร์ระบบให้กับ Apple แต่ถูกปฏิเสธอย่างไม่ไยดี ถูกมองว่าเป็นแค่เด็ก เขาคือบิลเกตผู้ก่อตั้ง Microsoft มหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลก ชายคนหนึ่งเคยถูกทอดทิ้งไว้ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เคยหนีเรียน ใช้ชีวิตเหลวไหลไม่มีอนาคต เคยแม้กระทั่งต้องเก็บกระป๋องน้ำอัดลมไปขายแลกกับเศษเงินประทังชีวิต เคยถูกบริษัทที่ตัวเองก่อตั้งขึ้นมาไล่ออก เขาคนนั้นคือสตีฟ จ็อบส์ เจ้าของบริษัท Apple ผู้สร้างนวัตกรรมอัจฉริยะที่เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตคนทั้งโลก คุณเคยถูกใครปฏิเสธ หรือเคยล้มเหลวแบบนี้มาก่อนหรือไม่ ถ้ายังไม่เคย นั่นแสดงว่าคุณยังมีโอกาสมากมายกว่าพวกเขา